ใบนาดมาหฮมทั้งแม่เพื่อนพี่น้องเลยมีบริษัทอ้อยตะคาตะขาเอาไปเอาวันาดมาหฮมเป็นบินเป็นเมาเป็นเมาเป็นขี่เป็นห่าพี่น้องเลยก็ต้มน้ำอยู่พี่น้องเลยต้มน้ำสีหฮมใบหนาดพี่น้องเลยใบหนาดบริัทเอาตะขาแก้วินแก่เมา เืดบ yeah, okay. right. like ุดีส so ีบงามพี่น้องเอยเป็นบินเป็นเมาล้วก็ต้มบาามกับรันอ้อยตัด่าพี่น้องเอยมไดกระไดวานกรไดอ้อยสามัดสคนทั้งสกิลเพื่อนิวกะอักดียังเลือดอมเมื่ย่เบ่นบรัอ้อยพี่น้องเอยวานกรไดเสหม้อบนี้เก็บสหม้อ ท่าน่าแล้วคำเอาแล้วรีเอาถน่าเขาจะเอาได้อีกนี่เอาชิ้นนี้ไปตัดเอาไปชิ้นแล้วเขาใช้หมอนเ่าเชียวเด็กลูกมันเอาวผมมาขวมตุ่มเอาหมอแล้วก็อายมันขึ้นพี่น้องเอ้ยอายมันเท่าขึ้นแล้วก็มีแห้งพี่น้องเอ้ย ลมไม่นาดพี่น้องเลยโดนใหญ่มัหนาตัวสั่นกระดุกกระดิ๊บแล้วใส่โลดฮะกลางลมไม่นาดพี่น้องเลยตกไม่นาดพี่น้องเลยบ๊อบตกสีไ่แห้งพี่น้องเลยแต่ว่าเป็นกินเป็นเมาลมไม่นาดีสีไ่แห้งพี่น้องเลยค้อนพี่น้องเลยทไมไม่น่าไม่ค่อยแน่นเลยหักรถักลดแล้วมันหอนแห้งอยู่เลยนี่ ถาบัตรบลตนรุ่นหน่อยเผื่อนั่นก็เย็นแต่แล้นั่นรุ่นทำเขาขอเสิร์ยางเงินทั้งคัมพ์หน่อยเงินพอได้แต่ห้าทิ้แต่ละมื้อ่น้องเงินเวดาตัดออโต้ค่ากะไดบัตรเก็บเป็นแห้งๆนี่ผลเงินมีได้เท่ากับัตรเลยยากไปอีก่น่อยยากเป็นอัเป็นอีก กำลังหกอยู่พี have left, have left, ่น้องเลยหกใบหนาดพี่น้องเลยเอาน้ำทอกใส่้ทังเลยต้มไบหนาดแล้วก็ทอกใส่้ทังพี่น้องเลยแล้วก็ผมกวมผมกวมหัวแล้วควันมันเท่าขึ้นพี่น้องเลยก็มีแห้งบมคายแน่ก่ะสีฮอทห้องมอสิโน่พวกแหละพี่น้องเลยมีบมมีกระจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะที่นี้แพทย์นี่หมอพวกแหละพี่น้องเลย ในเรื่องขอข,ข้าวหอดขาดหอดขาดอดข้าวมันเป็นน้อพี่น้องเนาะภัยคกเบเป็นจะคนน,ำน้ำเป็นน้อพี่น้องเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องใส่ศาสตร์จะเป็นไัยกาหลีกบุได้เป็นความเจ็บความเป็นพี่น้องเอ้ยโดยควันขึ้นแหงอยู่วะ อ่อนแล้วควัน,นมันถังขึ้นแนวคมแนวเอาผ้าคุมพรมคุมพ,มพ,มพ,มพี่น้องเลยรถแห่งอายชัดขึ้นทวนเลยมาจะไปเลยกับขูเมือพี่น้องเลยแต่เอาจะขากตได้บด้เป็นแล้วก็นักรถพี่น้องเลยก็ไปค่อยสักคืนสักยาเนาะไปอะไรไป ไปเท่าน go ั้นหนึ่งก็ไปพี่น้องเลยมันหนักมันก็ลงทั้งตั้งอลไรพี่น้องเลยแห้งหมดเลยโย่ไอ้มันขึ้นพี่น้องเลยไอมันขัดงปุ๊บพี่น้องเลย ต้มไม่นาพี่น้องต้มอาบป่ะเนี่ะต้มอาบป่ะวันนี้ต้มอาพี่น้องเลยหมอนกะมูนกะข้าวขาวพี่น้องเลยขอโทษขอพ่ายทางผีทน้องเด้อหมอนขาวทางโลกก็ซื้อขนมมาเลยพี่น้องเลยกินขนมอีะไรขนมนมพี่น้องเลยทางลกก็ะไรต้มอ,อาก่อนพี่น้องเลยบัดน,นี้ ลวกมือพี่ดาวเลย่อเลยเอาเป็นวินเป็นวินเป็นเมาไอ้ออยล่ะก็วานก็เป็น3ามือแล้วนะด้วยาบสี่หมัดสคนไูกลูกกับเป็นพอลูกถ้ากันเช่าไข่ปื้นเป็นแม่ลูกได้อ้อยเจ็ดหมัดแม่ได้อ้อยเช้าปาหมัดเรือาบี่สี่หมัดสองคน สม,งสม,งมสองสมองเาสอบสามัดเมือ่อยนั่นเมื่อยตัดแล้วก็มานอนนอนแล้วคึดนจะตัดอีกลุกไปตัดอีกได้สองมัดล้มลงม,ม่อีกโอ้ยโอ,อยโอน้อยเราเคยไปแต่ตัวเรเคยได้ตัดอ้อยหมูเลยได้หลายแล้วหมูหมูละร้อยสองร้อยโตนเราได้ถึงวินคาบแรงให้ลุกบได้เลยนอนอยู่ในห้องมัน มาพีสังเป๋าอ้อยเลยายอนิก็นอนปาอ้อยไไหมนบไแล้วกห่ามื้าไปไปแคืยังแห้งแต่เมื่อก่อนัขัดีกักะปาอ้อยมือนะวมกันแล้วนะคือยังนั่งแ่มาายังบืนไปอยู่ยืไปบันี้ลงตั้งเลยนี่ไฟมได้หมนี่ ใส่ไปข้าสโลมพร้อมบ่ะอมขนาดก้อนบ่สโลมที่สั้นสโลมบางน้อยๆอย่นั้นนะเคยเคยใส่ต้นต้นลูรูมาใส่แล้วมีแห้งมาเลยเราได้ต้นลูรูนะใส่สโลมบางใหญ่ก็ใส่คนทำโกช่วง พาลบมา ต้มอาบนต้มอาบอ่ะเี่ต้มมเลยต้มอาบพี่น้องเลยซื้อน้ำปั่นมาแล้วพี่น้องเลยพูสามอันพี่น้องสามอันสามสิบน้ำปั่นพี่น้องเลยซื้อให้ทั้งแม่กินแม่เมย์เจาเ้ยลมันองขแคมติดกันทงไหเออทงติดกันทงติดกัน พอมีเหงื all, <You know. S 1> ่อมีแห oh. right. ้งพ <subsequent> oh ี่น้องเลยพอได้เศร้าเมื่อยปุ๊บมาหนาดแล้วผมจะกินน้ำปั่นเลยซื้อน้ำปั่นมากินพี่น้องเลยแต่ผมทำบาราดพี่น้องเลยการเจ็บเป็นไปเป็นเนาะไปเป็นกบดีพี่น้องเลยจากแนวหวานแต่ว่ามีเหงื่อมีแห้งพี่น้องเลยอาบน้ำแล้วแล้วผมไปถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนหน้าความในก็เป็นก็เป็นหน้าเกียดพวกอะไรโบวาไทยมีถ่ายตอน่มชื่อพี่น้องเลยโดยทีงลูกกินนะหยาดหยาดอยู่ลูกกุ้วกอยู่พี่น้องเลยพวกคือสามอันอันหนึ่งสิบพันพี่น้องเลยน้ำปั่นกินปมีเหงือมีแหงบริการอ้อยมันเลยพี่น้องเลยใหยิงยาน้ำเด้อให้ยิงาน้ำเด้อลิงกินกับยิงยาวมีอะไรกับชิม